กินร้านข้างทางได้ไหมเนี่ย
กินไม่ได้ ไม่มานั่งหรอก
แล้วแซ่บไหม เกาเหลาหรือโท
นี่ อยู่ห่างๆเพื่อนบ้างก็ได้นะ เรื่องใหญ่แล้ว
แล้วชอบไหมล่ะ
เอาแต่พอดีอย่าทะเลนมากก็แล้วกัน
ฉันหมายถึงฉัน
<coughs> เอาตรงๆนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนอย่างนาย จะอ่อนโยน
เพราะเธอมีอคติ ชอบคิดว่าฉันเป็นอันธพาล
ก็ฉันเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีนี่ พวกอันธพาลไล่ยิงกันแล้วแม่ฉันก็โดนลูกหลงเสียชีวิต ฉันก็เลยพารังเกียจคนพวกนี้ ยิ่งพวกที่ชอบตีกันหรือว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์ข้างถนน ฉัน ขอโทษนะที่ฉันเคยมองนายผิดไป
ฉันเข้าใจเธอ อย่างน้อยเธอก็รู้ ว่ามองคนที่ภายนอกไม่ได้ หน้าฉากกับหลังฉาก มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
แล้วฉันไว้ใจนายได้ไหม ว่าไง นายหวังดีแล้วก็จริงจังกับฉันหรือเปล่า
น้อง
คะ
ขายยังไงครับ
อ๋อช่อละ100ค่ะ
พี่ขอช่อหนึ่ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ดอกกุหลาบไง
แล้วไง
ฉันให้เราไปสิ
ผู้ชายให้ดอกไม้ผู้หญิงทำได้แค่นี้
แล้ว ฉันต้องทำยังไงผู้หญิงถึงจะชอบ อย่าบอกนะว่าเธอจะให้ฉัน คุกเข่ามอบให้ ไม่ดีหรอก มันไม่ใช่ฉัน
แล้วถ้าเกิดฉันขอล่ะ นายทำได้ไหม
รู้ตัวเอง ไม่ใช่คนดี และจนอย่างนี้ มีใครจะมารัก
ขอบใจนะ
ถูกใจเขายังไง หัวใจปอนปอน อ่อนใจแล้ว
ลุกได้แล้ว ฉันอาย
ฉันว่า แบบนี้มันก็เท่ดีนะ ฉันเริ่มชอบแล้วอะ
ลุก ฉันบอกให้ลุก ลุกลุกขึ้นมา
วัน ที่ฉันได้พบเธอทุกอย่าง เปลี่ยนโลกเทาๆให้กลับ งดงามสดใส มีความหวัง จะทุ่มเททั้งใจ ให้เธอ
มาค่ะคุณหนู
ไม่เป็นไรค่ะไปเอาแจกันใส่น้ำมาให้ปิ่นใบหนึ่ง
ได้ค่ะ
นายไปพักได้แล้ว
ฝันดีครับ
ฝันดีค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV